NGNGONLY Channel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษครับ เป็นคลิปประกาศ แจกของรางวัลครบรอบ 1 ปีครับ ช่อง NGNGONLY Channel ของผมนะครับ คลิปแรกของผมโพสต์ไปเมื่อวันที่ 4 กันยา 65 ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้ครบ 1 ปีแล้วครับ ก็เลยไปรวบรวม สิ่งของจากผู้ใหญ่ใจดี ผู้สนับสนุน sponsor จากร้านค้าต่างๆ ที่ผมเคยอุดหนุนใช้ประจำที่ผมชอบที่ผมคิดแล้วว่าผมถูกใจ ที่ผมมีความประทับใจในร้านต่างๆครับ ก็หน้าด้านไปขอของรางวัลเข้ามานะครับ จนได้เป็นของต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพื่อเอามาแจกกับเพื่อนๆ ฟรี ย้ำนะครับ ฟรี กติกาเดี๋ยวพูดกันภายหลังคลิปนะครับ โอเค มาดูร้านที่ 1 ครับ ร้านแรกครับ ร้านนี้ส่งมาจากร้าน Icsairsoft by NSP Hobby เดี๋ยวดูว่าร้าน ICS เขาให้อะไรผมมาบ้าง นะแพดนะ แล้วก็นี่ครับแผ่นรองโต๊ะ แผ่นรองเมาส์ เป็นลาย Icsairsoft นะครับ ผมขอไม่แกะนะ ผมให้อยู่ในห่อแบบใหม่ๆนี่นะ ได้มายังไงก็แจกแบบนั้นเลยนะครับ ร้าน ICS นะครับ เป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์ของเล่น บีบีกัน รถบังคับวิทยุเท็กซัส เป็นตัวแทนจำหน่ายของในประเทศไทย หรืออะไรแบบต่างๆนานาของเล่น นู่นนี่นั่นเยอะแยะมาก ความประทับใจก่อน ICS เป็นร้านเดียวนะครับ เท่าที่ผมรู้นะ เป็นร้านเดียวที่ มีแบรนด์เป็นแบรนด์ปืนของตัวเองนะครับ แบรนด์ Icsairsoft มีปืน ICS เป็นของตัวเอง เมื่อก่อนเนี่ยเราก็มีความไม่มั่นใจนะว่าปืนมันจะดีเหรอ ICS เป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ด้วยระยะเวลาตั้งแต่วันนั้นถึงวันเนี้ย เท่าที่ผ่านตามานะ ในกระแสโซเชียลนะครับ ใน Facebook ในนู่นนี่นั่น ผมยังไม่เคยเห็นปัญหาที่เกิดจากผลิตภัณฑ์ปืน ICS เลยอะ เพราะฉะนั้น เป็นเครื่องยืนยันได้ครับว่าอุปกรณ์ของ ICS เนี่ยมีคุณภาพอย่างแน่นอน จนวันนี้ครับ ด้วยความประทับใจผมก็เลยเข้าไปขอ sponsor เข้ามานะ นี่เขาให้แพดมานะครับ ICS นู่นนี่นั่น อันนี้คือผ้าบัฟ เดี๋ยวผมจะแจกอันนี้แบ่งเป็น2รางวัลแล้วกัน 1 2 อย่างนี้ อันนี้คือ1รางวัล อันนี้คือ1รางวัล โอเค ขอบคุณมากๆครับสำหรับร้าน ICS Airsoft ให้ของมานะครับ นี่แบรนด์ ICS ทั้งนั้น สาวกต้องไม่พลาดครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ ต่อไปมีร้าน ICS แล้วก็ต้องมีครับ ชายคนนี้ครับ พี่เต้ยมารุครับ อันนี้มาจากร้าน MaruCombatGear นะครับ ดูซิว่าพี่เต้ยจะให้อะไรเรามาบ้าง เทเลยแล้วกัน เยอะเลยแหละ โอ้โห แพด ถ้านึกถึงแพดพวกแต่งอุปกรณ์แต่งกายนะครับนึกถึงพี่เต้ยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะพี่เต้ยนี่ แพดเยอะมากแพด ทันสมัยแพด ตามยุค ร้านพี่เต้ยนี่แพดเยอะมากนะครับ ผมจะแจกยังไงล่ะเยอะขนาดนี้ น่าจะแบ่งเป็น สัก1รางวัล3ชิ้นไหม เนาะ1รางวัล3ชิ้นได้อยู่เนาะอันนี้1ชุด อ่ะอย่างเงี้ย1ชุดเนาะ อันนี้อีก1ชุด อ่ะอันนี้ให้4เลย นี่ แบ่งเป็นอย่างนี้เนาะของพี่เต้ยนะผมขอแบ่งเป็น3ชุดแล้วกัน อันนี้เป็นแพดนะครับจากร้าน MaruCombatGear นะครับ ถ้านึกถึง Combat เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้านึกถึงแพดแต่งอุปกรณ์แต่งเวทนะครับ ตามยุคตามสมัยร้านนี้ พร้อมให้บริการแน่นอนครับ ขอขอบคุณพี่เต้ยครับสำหรับของรางวัลที่ส่งมาให้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้ทุกคนทั่วถึงกัน โอเคต่อไปอันนี้ร้าน Ebairsoft ร้าน Ebairsoft นี่เป็นเกี่ยวกับ ของแต่งกายของอุปกรณ์ตกแต่งแบบ พกพานะครับดูที่เขาให้อะไรมาบ้าง สายห้อยเหรอ สายห้อยแบบยืดนะครับ สายห้อยแบบยืด โอ้ให้สายห้อยแบบยืดมานะ1เส้นนะ อันนี้ EB Airsoft นะครับ แล้วก็ซองปืน ซองปืนซองปืน อันนี้ซองปืน อันนี้อีก1รางวัล แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสนับศอกเนาะ สนับศอกงั้นผมแจกเป็น2รางวัลเนาะ อันนี้คือ1รางวัลนะสำหรับสายนี้1รางวัลนะแล้วก็อันนี้ เป็นอีก1รางวัลสำหรับร้าน EB Airsoft ร้าน EB Airsoft ความประทับใจที่ผมรู้สึกนะครับก็คือ เป็นร้านที่อยู่มานานแล้วนะครับมีของตกแต่งร่างกายพวกอุปกรณ์ตกแต่ง เสื้อเพาเกียร์ นู่นนี่นั่นอะไรที่คิดว่า เราหาไม่ได้นะให้นึกถึงร้านนี้ครับ มีให้คุณแน่นอนครับขอบคุณสำหรับของรางวัลครับกับร้าน EB Airsoft ครับ โอเคต่อไปครับอันนี้มาจากร้าน WarOxAirsoft นะ WarOxAirsoft ให้แก๊สมา2กระป๋องนะครับ เป็นแก๊สที่กำลังเป็นแก๊สที่กำลังทำตลาดอยู่ตอนนี้เนาะ อันนี้แก๊สแบบแรงหรือแบบเบา อันนี้ไม่แน่ใจเนาะอันนี้ผมยังไม่เคยใช้เลย เขาส่งมาให้2กระป๋องนะครับก็เอาเป็น1รางวัลแล้วกัน แล้วก็อีก1รางวัลสำหรับแก๊ส คนละ1รางวัล ขอบคุณสำหรับร้านวอออกครับ อันนี้คือโลโก้ร้านเขานะ นี่ WarOxAirsoft เป็นรูปกระทิงสีส้มนะครับ ร้าน WarOxAirsoft ในความประทับใจของผมนะครับ เป็นร้าน ผมเพิ่งจะรู้จักร้านนี้ไม่นานนะครับ เมื่องานเมด Battle นะครับ ที่สนามโลก ผมว่าอ๋อมีร้านนี้ด้วยเหรอ แล้วก็เลยเข้าไปดูในเพจของเขาเนี่ย ก็จะมีของแบบแปลกๆ ของใหม่ๆ ของที่ลักษณะเราในบ้านเราไม่ค่อยมีขายกัน dot ตัวแปลกๆ หรือของอะไรแปลกๆของทุกจิ๊ก pre-order อย่างเงี้ย เรื่อง pre-order ร้านนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ของแปลกๆ ของดีๆ ฝากแนะนำด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับร้าน WarOxAirsoft นี่ขอบคุณสำหรับแก๊ส2กระป๋องนี้นะครับ ที่ให้มา ไม่แน่ใจว่าเป็นแก๊สแรงหรือแก๊สกลางแก๊สเบา เอาไปลองกันดูแล้วกัน ขอบคุณครับ โอ้ ต่อไปครับ ร้าน BB Gun Zone พี่ต้น BB Gun Zone ขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยครับ ที่ส่งของมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ร้าน BB Gun Zone ให้ลูกแรมเพจเลยนะ แรมเพจขนาด 0.25 กรัมนะครับ ถุงหนึ่งเนี่ยจะบรรจุ 3,000 นัด 0.25 นี่คือเอาไปได้ใช้แน่นอนครับ เพราะทุกสนามความแรงแล้วก็ น้ำหนักกระสุนจะบังคับอยู่ที่ ไม่เกิน 0.25 แล้ว เพราะฉะนั้นลูกนี้ได้ใช้แน่นอน มีมาทั้งหมด 5 ถุงนะ ผมจะแบ่งยังไงดี งั้นขอไปแจมกับร้านวอออกแล้วกัน ให้แก๊สแล้วต้องให้ถุงให้ลูกไปด้วย จะได้ไปคู่กัน ผมว่าน่าจะคนที่ได้รับน่าจะ happy ครับ มีแก๊สมีลูกไปพร้อมใช้งาน เวลานึกถึงของใช้ของแต่งหรือของอุปกรณ์ตกแต่งภายในก็นึกถึง2ร้านนี้ไว้นะครับ BB Gun Zone กับ WarOxAirsoft ขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยครับ ที่ส่งของชิ้นนี้มาให้นะครับ นี้ให้มา5ถุงนะ เดี๋ยวผมไปแบ่งดูว่า จะได้เป็นกี่รางวัล ร้าน BB Gun Zone ในความคิดของผมนะครับ เป็นร้านดั้งเดิมนะ เป็นร้านที่ มีมานานมากนะ เวลาผม เอางี้ดีกว่า เวลาผมทำปืนหรือว่าซ่อมปืนให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีร้านแรกๆที่ผมนึกถึงเวลาผมสั่งอะไรเนี่ย เฟือง ลูกสูบ หัวลูกสูบ อุปกรณ์จุกจิกต่างๆภายในปืน แม้กระทั่งของตกแต่งปืน ท่อนอกราง พานท้าย ก็มักจะเป็นร้านนี้ครับ มักจะเป็นร้านเนี้ยครับ BB Gun Zone ถามตอบง่ายสะดวกเอาใจใส่ลูกค้าทางออนไลน์ได้ดีนะครับ ส่งเร็วด้วยเนี่ยที่ชอบนะครับ นั้นก็เลยเป็นร้านประจำที่ผมมักจะสั่งประจำครับ BB Gun Zone โอเค ร้านต่อไปครับ ปึง BP Airsoft ครับ เมกาพลาซ่า แต่ตอนนี้จะเน้นขายในส่วนของออนไลน์แทนนะ BP Airsoft ให้แผ่นรองโต๊ะ แผ่นใหญ่เลยนะ ชิ้นเดียวจุกๆ แผ่นนี้มีขนาดความกว้าง น่าจะ โห เท่าไหร่อะไม่รู้อะเนี่ย 1 ศอกผมอะความกว้าง ความยาวนี่2 ศอกอะ ความยาว2 ศอกอะ ให้มาเป็นลายแบบนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นลายลิขสิทธิ์เนี่ยเนาะ อ๋อ ให้มาแบบ จริงๆอะอยากเก็บเองด้วยซ้ำมาสวยอะ ผมดูแต่ในรูปคิดว่ามันก็น่าจะธรรมดานะ ไม่น่าจะมีอะไรนะ แต่พอเห็นของจริงแล้ว โอ้โห แผ่นหนาแบบนี้นะ นี่ แผ่นหนาแบบนี้นะ แล้วก็เย็บตะเข็บนะครับ มีตะเข็บรอบ หยุ่นๆ นิ่มๆ หนานึบ ลายสวยด้วย จริงๆ เก็บเองได้ไหมเนี่ย อยากได้ <laughs> โอเคครับ อันนี้แจกเป็น1รางวัล สำหรับใครที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับของรางวัลจากร้าน BP Airsoft ร้าน BP Airsoft บอกก่อนเลยว่า เวลา ผมไป ตึกเมกาพลาซ่านะครับ ผมยังไงก็ต้องแวะร้านนี้ ทุกครั้ง จริงๆ ทุกครั้ง ร้านนี้ยังไงผมก็ต้องแวะ ร้านนี้จะแบบของจุกจิกจุกจิกแบบของอะไรที่ร้านอื่นไม่มีอ่ะ ร้านนี้จะมีของแต่งจุกจิกภายในอะครับ ของตกแต่งภายนอกยิ่งแบบ เยอะมากอะ จุกจิกแบบเยอะมากอะ คือต้องไปอะ ไปแล้วเสียตังค์ทุกรอบอะ แล้วก็ร้าน เรียกว่าเป็นร้านแบบผู้นำเทรนนะครับ เขาจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาก่อนการเวลา มาก่อนร้านอื่นอ่ะ อันนี้คือจุดเด่นของร้าน BP Airsoft เลย และนี่เขาก็ให้มาเลย นี่เป็นร้านแรกที่ผมไปขอสปอนเซอร์นะ และนี่ก็ได้มาเลย เขาให้อันนี้มาเลย โอเค ต้องขอขอบคุณร้าน BP Airsoft มากๆเลยครับ ใครได้รางวัลนี้ไปก็ดีใจด้วยนะครับ คุณได้ของแบบ ชิ้นใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะครับ แผ่นรองโต๊ะ สำหรับ Airsoft เรียกอย่างนี้ได้ไหม Airsoft มืออาชีพครับ ควรจะต้องมีแผ่นนี้ไว้สักแผ่นหนึ่งครับ ใหญ่ๆบึ้มๆอย่างนี้ โอเค 1รางวัล ขอบคุณครับ โอเค ต่อไปครับ อันนี้มาจากไม่ใช่ร้าน จริงๆเป็นร้านแหละ เป็นร้านรับทำแพด น่าจะรับทำแพดเหมือนกันมั้ย แต่เขามาในนามจากกลุ่มสมาชิกนะครับ คนที่เล่นบีบีกันด้วยกันคือกลุ่มนอร์แมสนะครับ กลุ่มนอร์แมสเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้กลุ่มนอร์แมสเลยนะ ให้แพดลักษณะจะหน้าตาแบบโหดๆนะครับ หน้าตาแบบ ดุดันเลยแหละ ผม ไม่ค่อยรู้ว่าแพดแต่ละอันมันมีความหมายอะไรยังไงจากศูนย์ไหนหน่วยไหนนะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่วันนี้เขาให้มาเยอะเลยอะ เยอะเลยแหละ นี่ อันนี้แพดสะท้อนแสงปะ ไวกิ้งปะ หรืออะไร จะแจกไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะเป็นประมาณไหนบ้าง พยายามจะแจกให้มันทั่วๆนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าอันนี้น่าจะ1รางวัล อันนี้1รางวัลไปเลย1รางวัล อันนี้อีก1รางวัล อันนี้1รางวัลตึ๊บ อันนี้1รางวัล อันนี้3ชิ้นใช่ไหม อันนี้3ชิ้น อันนี้3ชิ้น อันนี้ให้อันนี้ไปอันหนึ่ง อันนี้ อันนี้ 4รางวัลแล้วกัน ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับ ยังไม่ต้องยึดเป็นมาตรฐานนะ ผมน่าจะให้ประมาณนี้1รางวัล3ชิ้น1รางวัล1รางวัล1รางวัล ขอบคุณสำหรับสมาชิกกลุ่ม Nomad ด้วยนะครับ กลุ่ม กวนๆนะครับ กลุ่มหนึ่งที่ มีหลากหลายอาชีพอยู่ในแก๊งเขานะครับ กลุ่มนี้ค่อนข้างจะจี๊ดนะ แสบๆทั้งนั้นนะแต่ละคน โอเค ขอบคุณสำหรับ กลุ่ม Nomad ด้วยนะครับ กับแพดสวยๆ ดีไซน์ผมไม่ค่อย ได้เห็นเท่าไหร่นะครับ ดีไซน์แปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับ หรือว่าเป็นหน่วยอะไรพวกนี้ โอเค อันนี้ก็ ดีใจด้วยครับสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ หวังว่าจะถูกใจกัน โอเค ต่อไปอันนี้เยอะหน่อย เยอะสิ่งหน่อย อันนี้มาจากร้าน Sartra Tactical นะครับ น้องแบงค์ น้องแบงค์นี่ก็เป็นคนที่ทำ 3D Print ให้ผมนะครับ ไอ้เจ้าตัวบอแม็กกันฝุ่นนะครับ เจ้าตัวแซมโปรเทคชั่นนะครับ รอบนี้จัดหนักมาให้เลยครับ อันนี้อะไรบ้าง ฐานตั้งปืนนะครับ อันนี้ AK อันนี้ M4 มีอะไรอีก Sartra นี่ให้ล็อตใหญ่มาเลยครับ อันนี้งาน 3D Print ตูด magazine ก๊อกนะ น่าจะก๊อก น่าจะก๊อก ขาตั้งปืนสั้นนะครับ ซิกซาวเอ๋อ 1รางวัล ขาตั้งปืน ก๊อก อันนี้ก๊อกนะครับ ที่แขวน magazine หรือเปล่า งั้นผมให้ไปกับคู่นี้แล้วกันนะ จะได้แบบรู้สึกว่าพอได้รางวัลไปแล้วรู้สึกอิ่ม อยากให้ได้แบบแล้วอิ่มนะครับ กับของรางวัล ฐานตั้งก๊อกนะครับ เป็นสีน้ำตาล อันนี้ก็เป็นฐานปืนสั้นนะครับ ไม่รู้ว่า อ๋อนี่บาเลต้าเนาะ จากซีรีส์ Biohazard นะครับ น่าจะประมาณนี้ ผมก็ไม่ค่อยรู้ detail มากเนาะ เดี๋ยวจะแจกยังไง อันนี้น่าจะเป็น1ชิ้นนะ อันนี้1ชิ้น อันนี้1ชิ้น 1ชิ้น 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 1รางวัล ขอบคุณสำหรับของรางวัลกับร้าน Sartra Tactical ให้มาเยอะมากเลย ให้มาเยอะมากเลย จุกๆเลยเนี่ย โอเค ขอบคุณครับ โอเค และรางวัลสุดท้ายนะ บิ๊กปึ้ม บิ๊กบึ้ม ร้านนี้จากบับปิดคอสตอมนะครับ ร้านนี้เป็นร้าน pre-order ขายของแบบ แปลกๆ ของมารุอิ ของมาตรฐาน VFC ของเด็ดๆ เรียกว่า เรียกว่าของเด็ดอะร้านเนี้ยเป็นร้านที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะเสียตังค์กับร้านนี้ก็ ไปเยอะอยู่เหมือนกันโอเคครับ Bubbit ให้คูปอง gift voucher มานะครับจำนวนเดี๋ยวผมจะ ทำความเข้าใจสักครู่นะ แล้วก็ มาฟังด้วยกันนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือใครได้รางวัลไปแล้วติดต่อกลับไปที่อาร์ตก็ได้ครับร้าน Bubbit Custom นะครับโอเคเรามาดูเงื่อนไขรางวัลกันดีกว่า Bubbit แจกนะครับส่วนลด ฟังดีๆนะส่วนลดโตเกียวมารุอิปืนสั้น500 บาท2รางวัล ปืนสั้นนะครับ500 บาท2รางวัลอันนี้สมมติว่าเป็น500นะ500 บาท1รางวัล500 บาท อีก1รางวัลเป็น2รางวัลนะ แล้วก็นะครับส่วนลดโตเกียวมารุอิปืนยาว 1,000 บาทอีก2รางวัล อันนี้นับเป็น 1,000 บาทนะรางวัลที่1 1,000 บาท รางวัลที่2เป็น2รางวัลนะ 1,000 2รางวัล500 2รางวัล เดี๋ยวนะยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะแล้วอันนี้นะครับแล้ว เพิ่ม VFC Perform นะครับ BC Air BCM Air นะครับปืนยาวส่วนลด 1,000 บาทอีก2รางวัล นี่นะ VFC Perform BCM Air นะครับ 1,000 บาท1รางวัล2รางวัล ยังไม่จบนะ ยังไม่หมดนะ1ใบใช้ได้1ใบเนี่ยครับใช้ได้ต่อ1กระบอกนะครับ1ใบเนี่ยใช้ได้ต่อ1กระบอก ยกเว้นโตเกียวมารุอิ MK 46 สามารถรวบรวม อันนี้ครับเป็น3ใบเพื่อลดได้1ครั้งต่อ1กระบอกนะ ถ้าเป็นโตเกียวมารุอิ MK 46 นะครับ 1,000 บาทเนี่ยเอามารวมกัน3ใบ โอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องกติกาครับกติกาผมขอสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะสำหรับผู้ที่กดติดตามช่องผมทาง YouTube นะครับ NGNGONLY Channel ครับใครที่กดติดตามกดอะไรอยู่ประมาณนั้นครับกดติดตามกด Subscribe นะครับแคปหน้าจอส่งมาเหมือนเดิมขั้นตอนที่1นะ ข้อ2นะครับในโพสต์จะมีลิงก์ Contact ครับของร้านแต่ละร้านที่เป็นสปอนเซอร์สำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะครับให้เข้าไปกดถูกใจกดไลค์เพจกดนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วแคปส่งมาว่าทำการติดตามแล้วอาจจะเลือกสักหนึ่งร้านที่คุณถูกใจที่คุณติดตามอยู่แคปมาส่งครับ เป็นหลักฐานนะครับว่าอันนี้ร้านนี้ฉันชอบร้านนี้ฉันติดตามร้านนี้อยู่นะครับส่งมานะครับ เป็นขั้นตอนที่2นะครับมีแค่2ขั้นตอนนี้เท่านั้น แคปหน้าจอติดตามช่อง YouTube NGNGONLY Channel 2แคปหน้าจอการกดติดตามการกดถูกใจกดไลค์เพจ ร้านที่เป็นสปอนเซอร์ในงานนี้นะครับส่งเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ แล้วเมื่อผมตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยจะมีรายชื่อปรากฏในโพสต์นะครับว่าชื่อนี้ผ่านแล้วชื่อนี้ได้แล้วอะไรประมาณนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าแก้ตรงไหนให้ ไปกดอะไรตรงไหนต่อนะครับ โอเคแล้วมาเจอกันในวันจับฉลากนะครับ วันนี้วันที่ 21 กันยา ผมจะจับฉลากวันไหนดี วันเสาร์ที่ 14 นะครับ หรือไม่ก็วันอาทิตย์ที่ 15 เดือนตุลานะครับ คศ 2023 นะครับ เป็นการ จับฉลากนะครับ ผมขอตัดยอดวันที่ ศุกร์ที่ 13 นะครับ วันศุกร์ที่ 13 นะครับ เป็นการตัดยอดนับภาพรวมนะครับ ว่าได้กี่ท่านกี่ท่านกี่ท่าน ครั้งที่แล้วผมจัดกิจกรรมไปผู้ร่วมทั้งหมด 60 ประมาณ 66 คน 67 คน อัตราส่วนอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 10 ก็ค่อนข้างมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะได้ง่าย ๆนะครับ และยิ่งรอบนี้นะครับ แต่ละร้านส่งของมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ จะรางวัลนี้อาจจะมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอัตราส่วนเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้สูงมากกว่าเดิมนะครับ ผมจะพยายามให้กระจายกระจายให้ได้กันทุกคนนะครับ จะพยายามนะครับ เหมือนเดิมครับ จับฉลากวงล้อหมุนเหมือนเดิม โอเคก็ตามนี้ครับสำหรับกติกาอย่าลืมนะ ข้อ 1 ก็คือแคปหน้าจอกดติดตาม Subscribe เพจ ช่อง YouTube NGNGONLY Channel นะครับ2กดถูกใจกดไลค์เพจที่เป็น sponsor ในงานนี้นะครับ ส่งมาแคปหน้าจอมาส่งมาในคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์ที่กำลังดูอยู่นี้ครับ ในโพสต์นี้นะครับ แค่นั้นเองง่ายๆ ก็ขอให้มีความสุขกับการเล่น Airsoft กันครับ มันเป็นของเล่นแบบหนึ่งที่ ไม่ต้องซีเรียสกับมันมาก มันเป็นของเล่นนะครับ มันไม่ได้เอาไปชิงแชมเปี้ยนโลก มันอาจจะ ไม่ได้จริงจัง เราไม่ได้เล่นกันจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับ เราเล่นเพื่อความสนุกในแต่ละสัปดาห์ เราก็ต้องการพักผ่อน เราชอบในการยิงปืน เราชอบในวิดีโอเกม เราชอบในการแต่งตัวคอสเพลย์ให้เหมือนหน่วยนั้นหน่วยนี้ เราจึงมารวมตัวกัน เราเลยมาสนุกด้วยกัน ตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับ sponsor แต่ละท่านนะ